สาวก้อยศิรินุชสวยขึ้นค่ะ นึกว่าเด็กอายุ 20 ต้นๆค่ะ ไปยกหน้าใหม่มาทั้งหมดเลย เป็นยังไงมาติดตามกันค่ะสำหรับบทบาทอีกหนึ่งคนนะคะ ที่หลายท่านต้องรู้จักกันดีเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่นั่นก็คือก้อยศิรินุชเธอตัดสินใจทุ่มทุนไปอัพใบหน้าใหม่ให้ดูเด็กลงกว่า 10 ปีค่ะ ซึ่งจะออกมาเป็นอย่างไรนั้นทางทีมงานไม่พลาดพาทุกท่านมาชมเรื่องราวของเธอไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยค่ะก็เข้าอยู่วงการมาตั้งแต่อายุ 21 ปีนั่นแหละค่ะ ซึ่งในตอนนั้นเธอเป็นอาสาสมัครมะขามป้อมทำให้ทีมงานได้เห็นแววของเธอเลยชักชวนให้มาลองเล่นละครเวทีดูอยู่ที่โรงแรมมนเทียน และได้เสนอชื่อในการเข้าชิงรางวัลหน้ากากทองคำเป็นละครเวทีเรื่องแรกที่เธอแสดงคือเรื่องขอโทษที่ไม่มีนามบัตรค่ะ หลังจากนั้นเธอก็มีผลงานแสดงละครเวทีมาโดยตลอดเลย เธอมีความสามารถที่ชัดเจนและเด่นมากๆ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ เธอยังมีงานโฆษณาที่มาให้ได้เห็นกันแบบหลายตัวเลย โดยเจ้าตัวแจ้งเกิดจากการเป็นนักแสดงตลก เนื่องจากว่าเคยเป็นนักแสดงตลกในเจ็ดสีคอนเสิร์ตมาก่อน หลังจากนั้นก็แจ้งเกิดเป็นที่เรียบร้อย เธอมีซิทคอมเรื่องรวมพลคนน่าใช้ในปี 2539 ก้อยก็จบการศึกษาในระดับปริญญาโท จากภาควิชาศิลปะการแสดงคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ แน่นอนว่าเธอเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทที่ทำเอาคนดูเนี่ยจดจำเธอได้อย่างมากมาย แล้วไม่เพียงแค่นั้นนะคะ ดีกรีเนี่ยเป็นถึงครูสอนการแสดงของกันตนาดราม่าสกูลเลยทีเดียวละค่ะ ดูบทบาทหลักของเธอที่เล่นรับละครแบบส่วนใหญ่จะเป็นบทบาทของแม่และสาวใช้ค่ะละครที่มีชื่อเสียงมากๆก็หลายเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นแม่ครัวตัวยุ่ง แรงเงา ปิ่นอนง และกลิ่นกาสลองนั่นเองแหละค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ธรรมดาเลย กับภาพล่าสุดที่เจ้าตัวขอไปอัพหน้ามาใหม่มา จะเป็นยังไงมาติดตามกันค่ะ